ประกันเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับหลาย ๆ ท่านนะครับผมกำลังที่จะตัดสินใจกำลังดูหรือว่าศึกษานะครับผมนะวันนี้อาร์ตก็นะครับผมเอาเกร็ดความรู้มาฝากแล้วกันนะเอามาแชร์กันนะทุกท่านนะเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการมานะครับผมนะประกันเหมาจ่ายเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันครับทุกท่านครับณปัจจุบันนี้ครับเหมาจ่ายนะครับผมมีอยู่ 2 แบบครับทุกท่านเหมาจ่ายที่เหมาจ่ายจริง ๆ นะครับผมกับเหมาจ่ายที่กักไส้ในเบื้องต้นทุกท่านดูแค่นี้ก่อนเหมาจ่ายที่เหมาจ่ายจริงๆเนี่ยแบบนี้น่าซื้อคือค่าแพทย์ตรวจเหมาจ่ายนะครับผมค่ายากลับบ้านเหมาจ่ายค่ารักษาคือเหมาจ่ายจริงๆนะครับผมค่าห้อง ICU คือเหมาจ่ายจริงๆนะครับผมผ่าตัดต่างๆมะเร็งนะครับผมต้องรักษาได้ทุกวิธีนะครับผมผ่าตัดเคมีคีโมยามุ่งเป้าเนี่ยต้องเหมาจ่ายล้างไตต้องเหมาจ่ายอุบัติเหตุต้องเหมาจ่ายนะครับค่าโรงพยาบาลนะผ่าตัดลงผ่าตัดเล็กเนี่ยคือเหมาจ่ายคือทุกอย่างคือต้องเหมาจ่ายจริงๆทุกท่านครับแบบนี้น่าซื้อแต่อีกแบบหนึ่งที่นะทุกท่านอาจจะต้องพิจารณาดูนะอาจไม่พูดว่าไม่น่าซื้อนะทุกท่านนะ มันจะมีแบบกักครับทุกท่าน ค่าแพทย์ตรวจนะให้วันละ1,500นะซื้อเหมาจ่าย5ล้านนะแต่ให้วันละ1,500ค่ายากลับบ้านนะให้เท่านี้นะค่ารักษากักไปด้วยคือซื้อเหมาจ่ายแต่ว่ากักอะทุกท่านนะแบบนี้ครับถามว่าน่าซื้อไหมก็น่าซื้อเพราะว่าอะไรครับเบี้ยมันจะถูกลงแต่ทุกท่านครับไหนๆจะซื้อแล้วทุกท่านจะต้องรู้ว่ามันมีแบบเหมาจ่ายจริงๆนะกับแบบเหมาจ่ายแบบกักๆทุกท่านต้องเลือกนะครับผมแล้วก็ต้องรู้ด้วยครับผมเพราะว่าประกันสุขภาพเหมาจ่ายเหมือนกันแต่เหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนกันนะแต่ทุกท่านต้องรู้นะว่าต้องซื้อแบบเหมาจ่ายจริงๆนะครับผม